สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการเนย and ไตตั้นแอนิเมชันเฮ้ วันนี้เราก็จะมารีวิวหยิบ
ตุ๊กตาสั่นหัวครับ
ตุ๊กตาคืออะไรวะตุ๊กตา เนี่ยค่ะดูข้างหลังเดี๋ยวนะ
ตุ๊กตาสั่นหัว นี่ดู
ข้างหลัง
ไม่มี
ไม่มีอ๋อยังไม่แกะ แต่กล่องนี้แกะแล้ว เดี๋ยวเราขอไปแกะก่อนนะคะ นี่ค่ะ แกะแล้ว
แกะแล้ว
นี่นะคะหันหลังหันหลังมันเป็นสีเดียวกันหรือเปล่าอ๋อนี่ไงมันเป็นคนละลายค่ะมันเป็นคนละลายมันเป็นคนละลาย
มันเป็นคนละลาย
นี่นะคะ
นี่มันเต้นได้ด้วย
เราก็จะมาสั่นดูนะคะ
นี่
นะคะ
เห็นไหม
มันสั่นได้
เดี๋ยวป้าจะบอก เรื่องกิน
มันสั่นได้ใช่ไหมคะคุณไตตัน และเราจะพามาดูสี นี่นะคะ
ครับ
มันเป็นตัวนี้ตัวแรกคือสีดำเห็นไหมคะคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมมันก็ข้างหลังจะเป็นโปรโมชั่นสีดำและมันเป็น
ตัวที่สองสีแดงครับข้างหลังมันก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันครับ
โปรโมชั่นสีแดงแล้วเราจะไปดูชื่อกัน อ๋อมันคล้ายๆชื่อเดียวกันนะคะแต่มันคนละสีกันนะคะ พูดเลย และตอนสุดท้ายคือ
สุดท้ายคือ
นี่นะคะ มา และสำหรับวันนี้อย่ามาอีกสิมองไม่เห็นและสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ bye bye
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ